สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ในส่วนของเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ ว่าแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ มองว่าจะมีการใช้การติดต่อ การสื่อสาร การพูดจา แล้วก็ความฉลาดต่างๆนะคะ ในการคุย การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของตรงเนี้ย จะทำให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นคุณลองไปศึกษาเลยเนาะ ว่าเออคุณจะเดินทางช่องทางไหน คุณจะค้าขายอย่างไรนะคะ เพื่อให้เรื่องของการเงินของคุณมันพัฒนา มันเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นได้ แต่มองว่าอย่างไรก็ตามการเงินดีขึ้นนะ ถ้าเกิดมีปัญหาอยู่นะคะ ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ มองว่าจริงๆเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาบ้างเท่านั้นเองนะคะ แต่มองว่ายังไงคุณก็เป็นคนเก่งในสายตาคนอื่นนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการบริหารทำให้การงานเติบโตได้ในอนาคตนะคะ แล้วคุณก็เป็นดาวเด่นได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักมองว่าจริงๆสำหรับท่านที่มีหรือไม่มีก็ตาม สถา- สถานะตอนนี้มันเหมือนว่าจะนิ่งๆนะคะ คือเราก็มีความสุขในส่วนของความรักเราอะ แต่บางครั้งแฟนหรือคนรักคนที่เราชอบอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาอาจจะอยู่ห่างไกลก็ได้นะคะ แต่เราก็มีสิ่งนู้นสิ่งนี้ทำ มีเพื่อนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งก็อาจจะรู้สึกเหงาๆบ้างเนาะ เท่านั้นเองนะคะ ส่วนไพ่ยังบอกอะไร ไพ่ยังบอกว่า คุณจะต้องใช้สื่อออนไลน์มากขึ้น การติดต่อสื่อสาร การโทรศัพท์ การพูดคุย Facebook ต่างๆนะคะ เอ่อ เพื่อให้ทุกอย่างคลี่คลายได้นะคะ หรือให้ทุกอย่างช่วยเสริมให้เรื่องของการงาน การเงินทุกอย่าง หรือแม้แต่ความรักของคุณดีขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะมีคนบอกอะไรอะ ให้คุณเปิดหูเปิดตานะคะ แล้วก็ยอมรับฟังคนอื่น มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube นะคะ ดูดวงผึ้งน้อยด้วย เป็นกำลังใจกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ